ล่า ไม่ได้เกิดจากความฟลุก สวรรค์ไม่ได้ประทานสรรสร้างให้ แต่ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปค่ะ นาทีแรกที่อาจารย์ตัดสินใจทำที่นี่ เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2564 ค่ะทุกท่าน อาจารย์มาด้วยความกระหายค่ะ อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างมันเรียนรู้ได้ ถึงแม้ว่าก้าวแรกอาจารย์เข้ามา ไม่เป็นความรู้ไม่มีความรู้ออนไลน์เลยสักนิดเดียว แต่อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างมันเรียนรู้ได้ เพียงแค่เราเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เพียงแค่เราอย่าดูถูกตัวเอง ทุกท่านคะ จากผู้หญิงที่ไม่เป็นออนไลน์เลย ยิงแอดตอบแชทปิดการขายไม่เป็นเลยสักอย่างค่ะ แต่อาจารย์บอกว่าผู้หญิงคนนี้แหละจะทำให้ได้ อาจารย์ตั้งกฎให้กับตัวเองค่ะ วันหนึ่งอาจารย์จะต้องคุยกับคนแปลกหน้า 15 คนต่อวัน คุยทางออนไลน์นะคะ หมายถึงว่าโทรคุยนะคะ ไม่ได้คุยกับคนรู้จัก และวันเวลาผ่านไปค่ะ ฝึกฝนค่ะ ลงมือทำค่ะ จาก 2 เป็น 3 จาก 3 เป็น 4 วัน สุดท้ายกลับกลายเป็นไงคะ กลับกลายเป็นคนที่ปิด 98 บาทได้พลาดน้อยมากๆ และที่สำคัญนะคะ จากการฝึกฝนครั้งนี้ มันส่งผลให้อาจารย์กล้าปิดการขาย ตั้งแต่อาจารย์บ๊อบบี้สอนวันแรกจบ แล้วปิดการขาย 2,500 เกือบ 100% ทุกรอบค่ะ สุดยอดไหม
สุดยอด
นั่นแหละค่ะ คือที่มาที่ไปของอาจารย์คือปิดแบบปะชะดะ อะไรที่คนอื่นทำได้ คนอย่างเราก็ต้องทำได้ ใช่ไหมคะ อะไรที่คนอื่นทำได้ คนอย่างเราก็ต้องทำได้ ดังนั้นนะคะ อาจารย์บอกได้เลยค่ะว่า วันแรกที่อาจารย์มา อาจารย์ไม่เป็นอะไรเลย อาจารย์มีความกล้าค่ะ นอกจากมีความกล้า แล้ววันนี้เราจะมาฝึกปิดการขาย 98 บาท เราจะต้องมีอะไรอีก เริ่มต้นค่ะ พร้อมหรือไม่พร้อมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมหรือไม่พร้อมคะ
พร้อมค่ะ
เข้าสู่เนื้อหาหลักนะคะ ถ้าวันนี้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ท่านจะย่นระยะเวลาจาก 3 เดือนเหลือ 20 นาทีค่ะ การพูดครั้งนี้ไม่มีวิดีโอย้อนหลังนะคะ โอเคไหม นะคะ เริ่มต้นค่ะ วันนี้เราอยากเป็นนักปิดการขายที่เก่ง เราจะต้องมีพื้นฐานเหล่านี้ค่ะ เขาเรียกว่าสโลแกนที่อาจารย์ใช้ตลอดเลยก็คือ ยิ้มง่าย สบายทัก รักผู้อื่นและตื่นอยู่เสมอ ทุกท่านคะ อีกรอบนะคะ ยิ้มง่าย สบายทัก รักผู้อื่น และตื่นอยู่เสมอ วันนี้อาจารย์จะขยายความให้ฟังค่ะ คำว่ายิ้มง่าย มันมีผลอย่างไร ทุกท่านคะ วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะคุยกับลูกค้าทางโทรศัพท์ก็จริง แต่การพูดของเราถ้าเราพูดด้วยสีหน้าที่บึ้งตึง กับพูดด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส คำพูดของเรา น้ำเสียงของเรามันสะท้อนไปถึงผู้ฟัง อันไหนมันจะสละสลวยมากกว่ากันคะ ยิ้มถูกต้องค่ะ อาจารย์อยากให้เรามองถึงอาชีพอาชีพหนึ่งโอเปอเรเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น dtac True Move อะไรก็ตาม จะมีโอเปอเรเตอร์สวยๆ นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วเวลาเขาพูดเนี่ยเขาพูดแล้วเขาก็ยิ้มใส่หน้าจอ แล้วเขาก็พูดกับลูกค้าซึ่งจะมีหูฟังใช่ไหมคะ ทีนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าการที่พวกเขาทำแบบนี้เนี่ยเขาได้รับการเรียนและการฝึกอบรมมาแล้วว่า การเป็นนักขายที่เก่งจะต้องเริ่มต้นจากการยิ้มเก่งก่อน โอเคไหม การเป็นนักขายที่เก่งจะต้องเริ่มต้นจากการยิ้มเก่งก่อน ดังนั้นวันนี้นะคะ ใครก็ตามที่ทะเลาะกับผัวอยู่ ทะเลาะกับเมียอยู่ หรือกำลังเขาเรียกว่าเครียดจากลูก เราต้องบิวอารมณ์ตัวเอง เราต้องบิวอารมณ์ตัวเองก่อนที่จะโทรไปหาลูกค้า ไม่ใช่ว่านาทีนี้เรากำลังแบบขุ่นมัวอยู่แล้วเราโทรไปหาลูกค้า อันนี้จะทำให้เสียรายชื่อ วันนี้ค่ะ ใครคิดว่าข้อนี้ทำได้บ้าง ใครคิดว่าข้อนี้ทำได้บ้าง ยกมือค่ะ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งง่ายๆ แต่ทุกคนมองข้าม วันนี้ทดสอบค่ะ ขอให้ทุกคนเปิดแมสแล้วยิ้มไปให้คนข้างๆค่ะ ยิ้มหวานที่สุดในโลกเลยเท่าที่เคยยิ้มมานะคะ ยิ้มหวานที่สุด
ข้างไม่อยู่
คนข้างๆคนข้างๆช่วยตรวจให้อาจารย์ด้วยนะคะว่าหวานหรือยัง
<laughs> อายา
หวานหรือยังคะ หวานหรือยัง
หวานยัง
หวานหรือยัง
เออเออน่ะ
ถ้าไม่หวานนี่บอกว่าต้องยิ้มนะ อย่าหยุดนะ โอเคนะคะ อันนี้คือเทคนิคที่หนึ่งคือยิ้มง่ายค่ะ อันดับที่สองนะคะเขาเรียกว่าสบายทัก สบายทักในที่นี้หมายความว่าเป็นคนที่ไม่ปากหนัก สามารถพูดกับคนแบบไม่เก้อเขิน ไม่เคอะเขิน พูดแบบธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าพูดแบบประดิษฐ์ประดอยจนน่ากลัว ตัวอย่างค่ะ อาจารย์มีเคสจริงนะคะ อาจารย์เคยไปได้ยินคนคนหนึ่งก็พูดกับเพื่อน ซึ่งปกติเขาจะเรียกกูเรียกมึงเนาะอันนี้ขออนุญาตนะคะ เขาจะเรียกกูเรียกมึง แต่วันหนึ่งพอมาเป็นนักธุรกิจออนไลน์ที่ดิไอคอน เป็นไงคะ ความประดิษฐ์ประดอยมันเกิดขึ้น จากปกติเฮ้ยมึงไปกินข้าวไหมวันนี้ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่พอมาอยู่ดิไอคอนเป็นไง สวัสดีค่ะคุณเพื่อน ไม่ทราบคุณเพื่อนว่างไหมคะ
พอกันเลยพี่
จะพาคุณเพื่อนมาฟังโปรเจกต์หนึ่งค่ะ อะไรประมาณนี้ ถ้าเพื่อนเราได้ยินแบบนี้เขารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปไหมคะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรแอบแฝงใช่ไหม วันนี้ต้องคงความเป็นตัวเราค่ะ ถ้าเราคุยกับคนรู้จัก เราเป็นอย่างไรเราก็เป็นแบบนั้นนะคะ หรือถ้าเราคุยกับทางโทรศัพท์กับลูกค้าที่ไม่รู้จัก เราก็ต้องคุยแบบเขาเรียกว่าใช้วาจาที่สุภาพ ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยมากนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าสบายทักนะคะ ต่อไปค่ะ หัวข้อที่3รักผู้อื่นค่ะคำว่ารักผู้อื่นหมายความว่า เราจะต้องมีจิตของการเป็นผู้ให้ วันนี้อาจารย์จะเอาใครเข้าเรียนก็ตาม อาจารย์ไม่เคยคาดหวังค่ะ ว่าคนคนนั้นจะเปิดบิลหรือเปล่า ไม่เคยไปส่องเฟซส่องอะไรทั้งสิ้น เพราะอาจารย์เชื่อว่าวันนี้เรามีจิตของการเป็นผู้ให้ เราบริการเขาให้ดีที่สุดค่ะ และเมื่ เราบริการเขาให้ดีที่สุดแล้วเขาจะตัดสินใจเปิดบิลเอง อันนี้เขาเรียกว่ารักผู้อื่นค่ะแต่หลายๆเหตุการณ์ที่อาจารย์เจอมักจะเจอแบบไหนคะคือวันนี้พอไปเจอคนที่โปรไฟล์ดีๆหน่อยไปเลื่อนดู Facebook ของเขาและโทรมาบอกอาจารย์อาจารย์อุ้ยคนนี้โปรไฟล์ดีมากคาดว่าจะเป็น dealer ได้โอ้โห เขาเรียกว่าแค่เราคิดแค่นี้พอสุดท้ายไม่ได้เป็นดั่งใจเรามัน fail ไหมคะมัน fail ไหม
<laughs> ใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่ามีจิตของการเป็นผู้ให้ก่อนที่จะรับจากคนอื่นนะคะต่อไปตื่นอยู่เสมอค่ะคำว่าตื่นอยู่เสมอหมายความว่าคนเราเนี่ยวันนี้จะไปคุยกับใครก็ตามนะคะถ้าวันนี้เราคุยด้วยกิริยาท่าทางที่กระตือรือร้นมันก็จะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่นำเสนอนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรานำเสนอด้วยท่าทางและคำพูดที่อ้อยส้อยเฉื่อยชามันจะน่าสนใจไหมคะ เช่นตัวอย่างนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อาจารย์จะมาสอนปิดการขายค่ะ อยากฟังไหมแบบนี้ไม่อยากฟังค่ะเพราะดูไปแล้วมันน่าหลับมันไม่น่าตื่นเต้นถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดทั้งมวลมันคือพื้นฐานสำคัญของการปิดการขายไม่ว่าจะเป็น98
ไม่อยาก
2,500 25,000 หรือ 250,000 ทวนอีกรอบนะคะยิ้มง่ายสบายทักรักผู้อื่นตื่นอยู่เสมอ
รักผู้อื่น เสมอ
ตื่นหรือยังคนข้างๆข้างๆหลับตื่นหรือยัง โอเคทุกท่านคะอันนี้คือ part ที่1ก็คือส่วนของทฤษฎีต่อไปมาดูในส่วนของปฏิบัติค่ะส่วนของปฏิบัติอาจารย์ให้เราเลือกนะคะข้อแรกเลยจะให้อาจารย์พูดเป็นทฤษฎีหรือจะให้อาจารย์ปฏิบัติให้ดูจริงคะ ปฏิบัติให้ดูจริงเอาให้ชัดเจนเอาอันไหนดี
ปฏิบัติ
ปฏิบัติจริงเหรอคะ เอาทฤษฎีหรือปฏิบัติ
ปฏิบัติ
โอเคปฏิบัติก็ไม่น่าถามเลย ไม่น่าถามเลยเนาะเพราะว่าเป็นอะไรที่เดี๋ยวเกิดพลาดมาหน้าแตกใช่ไหมคะวันนี้ค่ะอาจารย์กำลังจะประยุกต์ไปเมื่อ3เดือนที่แล้วอาจารย์มีโอกาสนะคะได้คุยกับนักเรียนคนหนึ่ง นะคะเป็นเหตุการณ์สดซึ่งคุยแบบนี้เลยแต่วันนี้อาจารย์จะมาจำลองเหตุการณ์3เดือนที่แล้วให้ดู นะตั้งแต่เขาเรียกว่า3เดือนที่แล้วจนกระทั่งคนนี้มาเป็น Gold Leader เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต เรียนเชิญนะคะโค้ชหญิงนะคะซึ่งเป็นใต้สายงานของอาจารย์นะคะวันนี้เราจะมาจำลองเหตุการณ์ให้ดูค่ะว่าอาจารย์พูดแบบไหนนะคะ เรียนเชิญโค้ชหญิงยดาค่ะตรงนั้นก็ได้อันดับแรกนะคะพร้อมนะคะพร้อมนะ เริ่มต้น หยิบโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์เวลาที่เราจะโทรหาใครก็ตามสิ่งที่เราจะต้องมีคืออะไร1โทรศัพท์ค่ะ2 ปากกาค่ะแต่อันนี้มันไม่มีปากกาต้องมีดินสอเนาะจำลองว่าเป็นปากกาแล้วกันนะคะและอันดับที่3คือสมุดนะคะแต่วันนี้ไม่ได้เอาสมุดมานะคะเป็นกระดาษ
เบอร์
A4 ละกันแต่ว่าจริงๆแล้วควรเป็นสมุดจะดีกว่า นะคะ สิ่งเหล่านี้เตรียมเอาไว้เพื่อจดบันทึกลูกค้าค่ะ ให้เราเนี่ยเก็บบันทึกข้อมูลลูกค้านี้เอาไว้เพื่อให้รู้ค่ะ DNA ของคนคนนี้เขาต้องการอะไรตัวอย่างนะคะขออนุญาตนั่งนะคะเพื่อความสะดวกในการทำงานนะคะ อันดับแรกเลยค่ะอาจารย์สมมติว่าเป็นสมุดนะอาจารย์ก็กดโทรไปนะคะอาจารย์ก็กดโทรไปสมมตินะคะ กด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะคะใช่เบอร์นี้ใช่เบอร์ของคุณหญิงไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะคุณหญิงคะสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะก่อนอื่นอาจารย์ขออนุญาตแนะนำให้รู้จักนะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์หนึ่งฟ้านะคะเป็นมือขวาของอาจารย์สวยนะคะวันนี้อาจารย์สวยไม่ว่างค่ะได้รับการมอบหมายมาดูแลคุณหญิงยดาค่ะ
อ๋อโอเคค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณหญิงยดาคะไม่ทราบว่าคุณหญิงยดาเนี่ยต้องการเอาความรู้ไปต่อยอดงานด้านไหนคะ
ก็จริงๆสนใจในการขายออนไลน์นะคะก็เลยอยากจะลองเรียนก่อนค่ะเพราะว่าไม่เคยรู้เรื่องเลย
ค่ะทุกคนคะ เวลาที่เราถามอะไรเขามือเราจด เข้าใจนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเวลาเราจดเราจะไปบอกเขาว่าไง เดี๋ยวก่อนนะคะขอจดก่อนแบบนี้ไม่ได้นะคะมันต้องเนียนนะคะมันต้องเนียนนะ สมมติว่าอาจารย์ก็จดไปนะคะโอเคสุดยอดมากเลยค่ะคุณหญิงยดาที่คุณหญิงยดาพูดมาเมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้วคอร์สของเราเน้นหนักที่สุดคือต้องการเอาความรู้ไปต่อยอดของธุรกิจตัวเองดังนั้นคุณหญิงยดาจะได้สิทธิ์นี้ทันทีค่ะ นะคะและที่สำคัญนะคะคอร์สนี้ปกติราคา998 บาทแต่เฉพาะวันนี้เท่านั้นลดเหลือ98 บาทและเหลือ40สุดท้ายคุณหญิงยดาจะใช้กี่สิทธิ์คะ
โอ้ ถ้าอย่างนั้นขอจองสิทธิ์เพื่อเพิ่มอีกสักที่ได้ไหมคะ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้มีคนสนใจเยอะมากสักครู่นะคะ
ค่ะ
ที่จริงแล้วมีอะไรไหมคะตอนนี้ไม่มี ใช่ไหมเองใช่ไหมโอ้โหคุณหญิงยดาถ้าเกือบไม่ทันจริงๆนะคะเดี๋ยวอาจารย์เอาเป็นว่าอาจารย์ล็อกสิทธิ์ให้แล้วกันอาจารย์จะคุยกับอาจารย์สวยโดยตรงโอเคไหม
อุ้ยขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ทีนี้นะคะอาจารย์ต้องบอกเลยว่าการเรียนการสอนเนี่ยจะจัดในวันที่ 19 20 21 นะคะช่วงเวลา 1 ทุ่มถึงประมาณ 4 ทุ่มนะคะแล้วไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเรียนแล้วไม่เข้าใจไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตอนกลางวันเวลาตอน 11:30 น.จะมีการทบทวนเพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อมั่นว่าคุณหญิงยดายังไงก็ต้องได้ความรับความรู้จากคอร์สนี้แน่นอนค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะสองรอบเลยนะคะ
ค่ะขอโทษนะคะไม่ทราบว่าตอนนี้คุณหญิงยดาเคยมีประสบการณ์ขายออนไลน์มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยทำเลยค่ะอาจารย์
โอ้ไม่เป็นไรค่ะอย่างที่บอกค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้อยู่ในกลุ่มของคนที่ไม่มีพื้นฐานโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะไม่ทราบว่าเคยมีแอปซูมมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยใช้ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้อาจารย์ขออนุญาต add ไลน์นะคะ เจอไลน์แล้วนะคะโอเคคุณหญิงยดาคะเดี๋ยวตอนนี้น่ะสิทธิ์มันใกล้เต็มแล้วปกติคุณหญิงยดาสะดวกโอนธนาคารอะไรคะ
กสิกร ค่ะ
รบกวนตอนนี้ไปที่แอปกสิกรได้เลยค่ะ
ไปยังไงคะ
โอเคเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเพราะอาจารย์กำลังจะบอกว่าอาจารย์สอนออนไลน์ดังนั้นวันนี้อาจารย์จะให้ความรู้กับคุณหญิงยดาโดยที่ back กลับไปที่หน้าแอปกสิกรได้แบบนี้ดีไหมคะ
ดีมาก
โอเคอันดับแรกนะคะดูที่หน้าจอมือถือค่ะ ดูปุ่มล่างสุดนะคะมันจะมี3ปุ่มให้ดูปุ่มขวาล่างสุดค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วกดค่ะ
ค่ะกดแล้วค่ะ
เจอหน้าเขาเรียกว่าอะไรหน้าโปรไฟล์หรือยังคะ
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วนะคะเสร็จแล้วไปที่แอปของเราได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะสะดวกพิมพ์เลขที่บัญชีนะคะ
โอเคค่ะ
936 842
ค่ะ
769
ค่ะ
ยอดรวมทั้งสองท่านนะคะ196 บาทค่ะ
196โอเคค่ะเรียบร้อย
โอเคเมื่อโอนเสร็จแล้วเนี่ยรบกวนส่งสลิปมาที่ไลน์ของอาจารย์ได้เลยนะคะ โอเค
ได้เลยค่ะ
นะคะงั้นเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตวางสายเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราคุยกันต่อในวันหน้านะยินดีต้อนรับสู่คอร์สเรียนออนไลน์ค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณหญิงยดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สุดยอด
เป็นไงบ้าง <laughs> แบบนี้ถ้าอาจารย์ไปคุยกับเราเราโอนไหม
โอน
เนาะก็ถึงได้บอกไงว่ายากอ่ะถ้าโดนถึงมืออาจารย์มันยากเนาะแล้ววันนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่านี่แหละค่ะคือทักษะของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่ไม่เป็นออนไลน์เลยแต่มีความกล้าเริ่มกล้าจากแบบนี้ค่ะตั้งแต่วันที่4 มกราคมเพราะความกระหายอะไรที่คนอื่นเขาทำได้คนอย่างเราต้องทำได้มันก็เลยกลายเป็นคนที่เป็นไงคะปิดใบเสร็จได้ค่อนข้างเยอะแม้แต่เรียนจบไป1วันอาจารย์ปิดไปชดะค่ะคือ 2,500 ก็ใช้แบบเทคนิคแบบนี้ละค่ะคือกล้าลงมือทำคุยกับคนมากพอเดี๋ยวผลลัพธ์จะออกเองโอเคไหม จบ อยู่ในเวลาหรือเปล่าคะ <laughs> ไม่เห็นธงแดงยกนี่โล่งมากเลย <laughs> โอเคค่ะนะคะทุกท่านคะอาจารย์กำลังจะบอกว่าวันนี้นะคะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมีโอกาสได้มาเจอกันและวันนี้ไม่ใช่วันสุดท้ายค่ะอาจารย์สัญญากับพวกเรานะคะว่าจะขอเป็นลมใต้ปีกจะขอปิดทองหลังพระจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จ คิดว่าอาจารย์ให้ความรู้กับเราได้ไหมคะ
ได
ถ้าคิดว่าอาจารย์ให้ความรู้กับเราได้ปรบมือดังๆให้กับอาจารย์ค่ะ
้